สามเหตุผลสำคัญที่ทำไม achievement บนเรซูเม่ของคุณถึงสามารถเปลี่ยนอนาคตการสมัครงานของคุณได้ ซึ่งพี่แอนนี่จะบอกเลยนะคะว่าเวลาที่เรายื่นสมัครงานไปเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น เอช อาร์ หรือผู้ประกอบการหรือว่าจะเป็นผู้บริหารค่ะ สิ่งแรกที่เขาจะดูเลยก็คือผลงานของคุณที่สามารถจับต้องได้ ก่อนที่เขาจะไปดูลักษณะงานหรือว่าดูอื่นๆนะคะ เขาจะดูผลงานของคุณเป็นอันดับแรก ซึ่งเดี๋ยวพี่แอนนี่จะบอกเหตุผลค่ะ สาม เหตุผลว่ามีอะไรบ้างข้อแรกเลยนะคะ ก็คือสร้างความแตกต่างค่ะทุกคน เวลาที่เราส่งยื่นสมัครงานไปเนี่ย คุณต้องเข้าใจนิดนึงนะว่า เอช อาร์ เนี่ยเขาต้องอ่านเรซูเม่เยอะมากเป็นหลายร้อยฉบับ แต่เรซูเม่ที่สามารถทำผลเอ่อสร้างผลลัพธ์ได้ดีมักจะมีชัยไปกว่าครึ่งค่ะ แล้วสร้างผลลัพธ์ได้ดีคืออะไรก็คืออย่างเช่น คุณสามารถสร้างยอดขายได้กี่เปอร์เซ็นต์ ลดต้นทุนให้กับบริษัทกี่เปอร์เซ็นต์ หรือว่าสามารถทำให้ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำได้กี่เปอร์เซ็นต์แบบนี้ค่ะ เป็นต้น ข้อที่สองค่ะก็คือแสดงคุณค่าในตัวของคุณค่ะ แสดงคุณค่าในตัวของคุณยังไง หมายถึงว่าเวลาที่เราเขียนเรซูเม่ การที่เราเขียนความสำเร็จบนเรซูเม่เนี่ยค่ะ มันจะช่วยทำให้เขาเนี่ยได้เห็นว่าเราเนี่ยลงมือทำจริง แล้วก็สร้างผลลัพธ์ได้จริง ข้อที่สามเลยค่ะ ก็คือช่วยเพิ่มโอกาสให้คุณถูกเรียกสัมภาษณ์งานค่ะ พี่นี่จะบอกเลยนะคะไอ้ตัว achievement เนี่ยมันสำคัญจริงๆนะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นตัวเลขหรือความสำเร็จใดๆของคุณก็แล้วแต่ เขาเนี่ยสนใจอยู่แล้วแหละว่าเออคุณทำสำเร็จได้ยังไง เขาก็อยากจะรู้เรื่องราวของคุณ ดังนั้นเนี่ยไอ้ตัวผลงานเนี่ยมันจะเป็นตัวบอกเรื่องราวของคุณได้ดีกว่าแค่บอกว่าคุณทำงานเก่งค่ะ และถ้าวันนี้นะคะใครอยากจะมีเรซูเม่แบบปังๆนะคะ คุณลองเปลี่ยนวิธีการเขียนเรซูเม่ใหม่นะคะ จะช่วยทำให้เรซูเม่ของคุณน่าดึงดูดใจ เอช อาร์ หรือผู้ประกอบการได้ค่ะ และถ้าหากว่าวันนี้นะคะ คุณรู้สึกว่าการเขียนเรซูเม่มันยากจังเลย ไม่ว่าจะเป็นลักษณะงานหรือ achievement นะคะ คุณทักแชทมาหาพี่นี่รัวๆได้เลยค่ะ เพราะทีมงานพี่นี่นะคะ จะช่วยทำให้เรซูเม่ของคุณดูโดดเด่นได้ค่ะ และถ้าคลิปในวันนี้เป็นประโยชน์กับคุณนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด save แล้วกด follow page ให้พี่นี่ด้วยนะคะ